ไม่สนมาดริดเซ็งหงส์ 3 ปี สวัสดีครับ ก็มาสรุปข่าวใน สุดสัปดาห์นี้นะครับ ของหงส์แดงลิเวอร์พูลเรานะครับ ก็มีทั้งข่าวจริงและก็ข่าวลือนะครับผม มาว่าด้วยกับข่าวจริงก่อนนะครับ ริโอ อินกูโมฮานะครับเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกนะครับ กับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเขาเป็นสัญญา นักเตะทุนนะครับผมก็หมดสัญญาไปตอนนี้ก็เซ็นเป็นนักเตะอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้สัญญา 3 ปีนะครับ ค่าเหนื่อยปีละ 50,000 ก็ที่มันได้แค่ 3 ปีกับค่าเหนื่อยปีละ 50,000 ก็เพราะว่ามีกฎอยู่ครับ ว่าสามารถเซ็นสูงสุดได้ 3 ปี และค่าเหนื่อยสูงสุดได้แค่ 50,000 นะครับ ตรงนี้นะครับเคยมีข่าวว่าเรอัลมาดริดนะครับสนใจหวังจะฉกตัวนะครับ ช่วงที่กำลังใกล้หมดสัญญา แต่ตอนนี้ก็ ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะเซ็นกับลิเวอร์พูลแล้วนะครับ มาดริดก็อดนะครับผม ครับ ส่วน ข่าว ที่2นะครับก็คือเคียซ่านะครับได้รับการยืนยันนะครับ จากอาร์เนอร์สล็อตนะครับให้สัมภาษณ์ว่านะครับจะส่ง ชื่อของเคียซ่านะครับลงแข่งขันใน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแทนที่ของเลโอนี่จิโอวานี่เลโอนี่นะครับผมที่ได้รับบาดเจ็บ ACL ขาดนะครับ ตรงนี้มีการยืนยันแล้วครับเขาต้องพักนะครับ1ปีนะครับ เพราะว่ามีกฎนะครับเพิ่ง ออกมาใหม่นะครับว่าสามารถที่จะ ถ้ามีนักเตะบาดเจ็บนะครับเกิน 60 วันนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนคนใหม่ได้นะครับทางนี้อาร์เนอร์สล็อตก็เลยจะส่งเฟเดริโกเคียซ่านะครับลงไปแทนที่นะครับ ส่วนอีกข่าวลือนึงนะครับที่บอกว่าทางสโมสรนะครับจะปรับเงินอูโกเอ กิติเก้นะครับผม ในข้อหาที่เสียใบเหลือง 2 ใบจนเป็นใบแดงโดยไม่จำเป็นนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็สล็อตก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่เป็นความจริงครับทางสโมสรไม่ปรับเงินครับเพียงแต่ลงโทษทางวินัยเท่านั้นคือลงโทษเชิงวินัยเท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีการปรับเงินแต่อย่างใดนะครับผม ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นในส่วนของกองหลังนะครับ อูปาเบกาโน่นะครับกองหลังของบาเยิร์นมิวนิก ตรงนี้ก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจนะครับเพราะว่าเขาก็มีสัญญา เหลือกับบาเยิร์นนะครับ1ปีนะครับเหมือนโคนาเต้นะครับผม ถ้า เราต้องเสียโคนาเต้ฟรีนะครับก็ทางลิเวอร์พูลก็คิดว่าถ้าไม่ได้เกอีก็ จะเอาคนนี้แทนนะครับก็มีรายงานจากโทนี่ ชิฟเฟอร์นะครับ แล้วก็คริสเตียนฟอลนะครับของดิวนะครับเป็นคนรายงานนะครับ ก็ สรุปข่าวสุดสัปดาห์ของหงแดงก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเชียร์กันไปครับ